นิยายกับมังงะแตกต่างกันยังไงคลิปนี้มีคำตอบ ว้าว เอฟ บี ไอ open up! สวัสดีครับทุกคนนะครับผมอยู่ในกันเพจชาวสยองครับผมวันนี้เนี่ยผมจะทำคอนเทนต์ที่ชื่อว่ารายการสองสิ่งวิเคราะห์ว้าว ครับวันนี้เนี่ย ตั้งแต่ต้นคลิปที่ผมเปิดผมบอกไปนะครับว่าจะทำอะไรที่เรียกว่า นิยายกับมังงะเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับผมซึ่งบอกเลยว่าทุกคนเขาจักนิยายไหมครับนิยายเนี่ยเป็นพวกแบบ เรื่องเล่าไปแบบเป็นบทที่เขาบรรยายนะครับผม แต่มังงะครับผม เป็นการ์ตูนนะครับผมมังงะคือการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมส่วนจะพูดง่ายๆเลยครับว่า มังงะเนี่ยจะเรียกแบบหนึ่งก็คือการ์ตูนญี่ปุ่นครับผมส่วนมังงะเนี่ยครับผม ประเทศที่เรียกได้ว่า คือคนที่เขียนเนี่ยแตกต่างกันครับแล้วก็มังงะเนี่ย มันก็เป็นชื่อที่เขาใช้เรียกเฉพาะศัพท์เฉพาะในการเรียก มังงะญี่ปุ่นครับเพราะคือหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับผมส่วนหนังสือการ์ตูนแบบพวกคอมิกก็คือแบบของทางอเมริกาก็จะเป็นพวกเอไอรอนแมนครับผม อเวนเจอร์พวก ดี ซี นะครับผมก็ Justice League อะไรประมาณนี้ครับผมก็จะก็จะอยู่ในฝั่งของคอมิกนะครับผมส่วนอันนี้ผมเป็นทางของญี่ปุ่นครับผมญี่ปุ่นเนี่ยจะเรียกว่ามังงะครับ นี่คือศัพท์แตกต่างนะครับนี่คือการใช้ศัพท์ครับผมระหว่าง หนังสือการ์ตูนของ ญี่ปุ่นอังกฤษนะครับผมแล้วก็ไทยเนี่ยเราใช้ว่าหนังสือการ์ตูนธรรมดาครับผม ส่วนนิยายผมนิยายเนี่ยก็เป็นการแต่งแบบมีบทบรรยายใช่ไหมแล้วบทนิยายครับผม ก็จะเป็นการแบบบรรยายเหตุการณ์บรรยายเนื้อเรื่องบรรยายแบบตัวละครว่าเขาใส่อะไรไปอยู่บ้างแบบ ไอ้ไอ้เพชอเนี่ยมันใส่เสื้อสีฟ้านะผมดำๆเนี่ยมีคิ้วเข้มๆอ่ะแล้วก็ แล้วก็ปากอันปากเป็ดนั่นแหละเออ <laughs> ปากเป็ดนะเว้ย ก็ที่ผมบรรยายไปตั้งแต่ต้นตอนต้นครับผมก็นี่ก็คือบทคร่าวๆของเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับผมผมก็พูดไปแล้วนะครับว่า มังงะเนี่ยมีกี่ประเภทส่วนนิยายเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับผม ส่วน จะถามถึงความแตกต่างครับผมความแตกต่างของการอ่านนิยายกับมังงะผมมังงะเนี่ยจะให้ฟีลแบบเราอ่านการ์ตูนนะผม มันจะมีการแบบ มีการพูดถึงความคิดของตัวละครแบบว่า มันจะมาทางนี้แล้วเราทำไงดี พูดในใจมันมาทางนี้แล้วยังไงดีแต่ศัตรูไม่เห็นนะศัตรูมันไม่ได้ยินนะมาพูดในใจอยู่พูดคนเดียวเออ คือในมังงะเนี่ยจะมีความพูดกับตัวเองสูงมากครับ โดยเฉพาะดาบพิฆาตอสูรโหจะเป็นการพูดกับตัวเองสูงมากครับผมนี่ ผมก็ยังอ่านเล่มสิบแปดไม่จบเลยนะครับผม ยังอ่านเล่มสิบแปดไม่จบเลยเนี่ย โอ้เกิน แล้วก็มังงะผมจะมีการแบบ เล่าเรื่องที่เรียบง่ายครับผม แล้วก็เข้าใจง่ายครับผมใครที่อยากจะอ่านแบบไม่ต้องแบบไม่อยากไม่อยากฟังไม่อยากอ่านบทบรรยายก็แนะนำให้อ่านแบบ พวกแบบการ์ตูนนะครับผมหนังสือการ์ตูนมังงะ คอมิกนะครับผมแนะนำนะครับผม ส่วนนิยายครับผมเข้ามาเข้าในต่างของนิยายของกับมังงะครับผมนิยายเนี่ยจะเป็นบทบรรยายครับผม จะมีทั้ง การบอกเล่าเหตุการณ์ต่างๆครับผม นิยายเนี่ยยกตัวอย่างให้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างก็ ตามนี้เลยครับผมมีพวกมีพวก Sword Art Online ครับผม แล้วก็ แฮร์รี่พอตเตอร์ครับผม แล้วก็ไอ้พวกนิยายวายต่างๆครับผม นั่นก็จะเป็น นิยายส่วนหนึ่งครับผม ซึ่งนิยายเนี่ย มันเป็นบทบรรยายใช่ไหม เนื้อหาก็จะยิ่งยาวครับผมเพราะว่าเป็นบทบรรยายนั่นเองนะครับ ซึ่งสองอันนี้ครับผม อันไหน จะใช้เวลาในการอ่านเร็วที่สุดครับผมเท่าที่ผมดูจากปริมาณเล่มนะครับผม เล่มของแฮร์รี่พอตเตอร์เป็นบทบรรยายนะครับจะมีความหนามากกว่ามังงะของดาบพิฆาตอสูรมากๆครับผมเพราะดาบพิฆาตอสูรเนี่ยเขาเป็นแบบ มังงะนะครับ เป็นหนังสือการ์ตูนที่มีแบบการพูดของตัวละครที่มีแบบการเล่าเนื้อเรื่องแบบยืดยาวนะครับ จะมีภาพให้เห็นด้วยแหละ ก็เลยไม่ต้องบรรยายแบบยืดเยื้อแบบ แฮร์รี่พอตเตอร์ครับผม ไม่ว่าจะเป็น Sword Art Online ครับผม แล้วนั้นก็เป็นการบรรยายนะครับผมแต่ใช้ในกระดาษที่เยอะมากครับผม ตอนตัวในการบรรยายเนี่ยใช้เยอะมากครับ ก็บอกเลยว่าใครอยากจะอ่านแบบสั้นๆนะครับผมก็อ่านแบบดาบพิฆาตอสูรผมหรือไม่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 ว่าจะเป็นจำพวกของคอมิกครับผม สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับทุกคนเน่คำขวัญใจ นะครับผม ก็ใครอยากจะอ่านมังงะครับผมก็ซื้อทางเว็บสินค้าทั่วไปหรือไม่ก็ร้านการ์ตูนมังงะนะครับผม ส่วนถ้าใครอยากจะอ่านแฮร์รี่พอตเตอร์ครับผมทางร้านในอินมีมีจำหน่ายมีขายครับผม ก็นี่นะครับ ตามนี้นะครับผม เมื่อใครอยากจะซื้อก็ ซื้อครับผมเอาช่วงนี้เป็นช่วงที่ จัดรายการนะผมเป็นช่วงอะไรเป็นเป็นช่วงสัปดาห์หนังสือ ว้าวว้าว กูโคตรตื่นเต้นเลย <laughs> ตื่นเต้นจริงๆนี่แหละ ก็นี่ก็เป็นความแตกต่างของนิยายกับมังงะครับผม แล้วก็มังงะของญี่ปุ่นเนี่ยครับผม ความแตกต่างอย่างหนึ่งเลยครับผมคือก็คือครับผม มันจะ เริ่มจากหน้าหลังครับผม ปกติเนี่ย การอ่านนิยาย การอ่านการ์ตูนทั่วไปก็จะจะไม่ใช่แบบ อ่านแนวนี้ใช่ไหมครับจะอ่านแบบ เป็น แล้วคนจริงนะเขาเขาเขาจะอ่านจากทางนี้ครับผม ทางขวามือนะครับไม่ใช่ทางซ้าย แต่ แต่ของญี่ปุ่นครับผมเขาจะอ่านทางซ้ายกันนะครับ นี่คือข้อแตกต่างของการ์ตูนนะครับ ของมังงะกับการ์ตูนทั่วไปนะ เพราะว่าการ์ตูนทั่วไปเนี่ยจะอ่านจากทาง ซ้ายขวาซ้ายนะครับ ซ้าย ส่วนมังงะเนี่ยอ่านทางจะเริ่มจากการทางจะเริ่มจากทางขวาครับผม นี่ก็เป็นข้อแตกต่างของ หนังสือนิยายกับ หนังสือการ์ตูนนะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับ ถ้าเราจะพูดต่อในส่วนของ เราควรที่จะซื้ออะไรนะผมในการที่จะเอาไปอ่านนะครับผม แน่นอนครับผมสำหรับใครที่อยากจะอ่านแบบ บทบรรยาย มีการบอกเล่าเหตุการณ์แบบละเอียดครับก็คือ ผมแนะนำให้ทุกคนอ่านในส่วนของนิยายครับผมจำพวกแฮร์รี่พอตเตอร์ Sword Art Online ครับผม แต่ จะว่าไปครับผม แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะใช้เวลาอ่านมากมากครับผมนานที่สุดครับผม เพราะว่าเล่มมันหนาอยู่แหละแล้วเนื้อเรื่องมันเข้มข้นนะครับแต่ดาบพิฆาตอสูรเนี่ย เนื้อเรื่องมันแบบ มันก็ ไม่เยอะมากครับผม ก็นั่นแหละครับมีฉากต่อสู้เยอะๆมากกว่านะครับ ก็นั่นแหละครับผมนี่ก็เป็นความแตกต่างดาบพิฆาตอสูรใช่ดิมังงะกับ การ์ตูนการ์ตูนกับ หนังสือนิยายนะครับผม ก็ใครที่อยากจะซื้อก็ตามมาหนังสือทั่วไปครับผม ตัวคลิปนี้ครับผมกูว่ากูต้องไปแล้วบรรยายแม่งกูพูดคนนานเลยเนี่ยเจ็ดนาทีแล้วโอเคครับผม เจอกันใหม่เออวันนึง
Two thousand years later.
เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ดาร์คเวเดอร์ไปแล้ว ดาร์คเวเดอร์